สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมช่องพลายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นพลายหม่ำนะคะ ควานกี้เอามามัดตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ตีห้านะคะ พอดีว่าตอนนี้ควานกี้ไม่อยู่นะคะ ไปตัดหญ้านะคะ ยังไม่มานะคะ นะคะ จะมัดให้กินหญ้านะคะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ มีชื่อพลายหม่ำนะคะ อายุสิบเจ็ดปีนะคะ พลายหม่ำของเรานะคะ ยืนโยกอยู่นะคะ ใส่กินหญ้าอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมาบอกพี่หม่ำสวัสดี พี่หม่ำจะสวัสดีหรือเปล่าคะ พี่หม่ำสวัสดีครับหน่อยแล้ว ครับสวยๆลูกครับ สวยๆ ครับแม่ เอฟ ซี หน่อยครับแล้ว โอ้โห เราสั่งได้นะคะ นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ นะคะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ เป็นอากาศ เย็นนะคะ ช่วงเช้าๆจะเย็นมากเลยนะคะ มี อากาศดีมากๆนะคะ นะคะ มีลมพัดเย็นๆนะคะ ช่วงเช้าๆจะมีน้ำหมอกนะคะ น้ำหมอก เกาะใบหญ้านะคะ เนี่ยพี่มัมของเรานะคะ พี่มัม แล้วโนนก็มีอีกเชือกนึงนะคะ ที่อยู่ไกลๆหน่อยเป็น ชื่อเป๊ปซี่ค่ะ พังเป๊ปซี่นะคะ เจ้าของไปทำงานหมดนะคะ นี่เป็นพายหม่ำนะคะ นะคะ เราจะดูแลช้างทั้งหมดนะคะ สี่เชือกนะคะ สี่เชือกเราช่วยกันเลี้ยงดูนะคะ เป็นช้างของเราเองนะคะ ชื่อ เอ่อ เลี้ยงดูกับควานกี้นะคะ สองคนนะคะ ควานกี้แล้วก็ควานหมวยนะคะ เรารับผิดชอบเลี้ยงดูนะคะ ทั้งหมดช้างของเราเองสี่เชือกนะคะ มี ชื่อพ่อขุนช้างนะคะ พ่อขุนช้างอายุห้าสิบหกปี อันนี้ก็พี่หม่ำนะคะ พี่หม่ำอายุสิบเจ็ดปีนะคะ แล้วก็เจ๊เหมยนะคะ เจ๊เหมยก็ มีลูกอยู่นะคะ เจ๊เหมยมีอายุก็สามสิบห้าปีนะคะ แล้วก็ลูกเล็กๆนะคะ เชือกที่สี่ก็เป็นน้องใบบุญนะคะ น้องใบบุญอายุยี่สิบแปดวันนะคะ ยังไม่ถึงเดือนนะคะ นะคะ มาดูพี่หม่ำแล้วเสร็จแล้วจะพาไปเล่นกับน้องใบบุญนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยหลังจากทำภารกิจตรงนี้นะคะ คือควานหมวยนะคะวันนี้ควานหมวยจะทำภารกิจทำความสะอาดตรงนี้นะคะตรงผูกช้างตอนกลางคืนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ไปเล่นกับน้องใบบุญนะคะ แม่ทำตั้งแต่เช้านะคะดูแลความสะอาดนะคะ ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะคะเป็นกิจวัตรของเราที่ช่วยดูแลกันนะคะดูแล พวกเขาทั้งสี่เชือกนะคะให้ดีที่สุดนะคะส่วนควานกี้เขาก็จะไปตัดหญ้านะคะยังไม่มานะคะ มาเล่นกับน้องใบบุญนะคะน้องใบบุญ เล่นกับพวกพี่แต่เช้านะคะไปอยากนอนแล้วนะคะ นะคะ ใบบุญจ๋า ใบบุญ สนตั้งแต่เช้านะคะวันนี้ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ลมพัดเย็นมากเลยนะคะ ใบบุญใบบุญจ๋า เป็นไก่แล้วนะคะไล่ไก่แล้วนะ ไล่ไก่แล้วนะคะ หวงนะคะหวงที่นะคะ นะคะ ไล่ไก่แล้วนะ ตั้งกลัวทั้งกล้านะคะ ยังไม่ได้เช็ดหน้าให้นะคะรอพ่อกี้มาก่อนนะคะวันนี้อากาศเย็นนะคะเช็ดสายๆหน่อยค่ะให้แดดออกก่อนนะคะ แดดออกก่อนนะคะแล้วพ่อกี้เช็ดหน้าให้หนูนะหนูวิ่งอีกแล้วไล่ไก่แล้วนะคะ โอ้ แม่หมวยเล่นดินแล้วนะคะ หมวยป้า ดูความเป็นบุญดื้อมากๆนะคะ ขนาดท้องแม่ต่ำๆนะน้องยังรอดได้นะคะ เขาจะเล่นดินนะคะดินเขาจะโกยขึ้นเพื่อไล่แมลงนะคะ ใบบุญมานี่แล้วลูกแล้ว มานี่แล้วมาเล่นเล่นแล้วไปสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าแม่แม่กันเลยลูกแล้ว จ้าก่อนจ้าสวยๆกันลูกจ้า จ้าแล้วจ้าแล้ว จ้าจ้าทำไงยะจ้าทำไงคะ ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะกลัวน้องใบบุญชนเอานะคะ อ่าจ้าจ้าแล้ว จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะให้ช่องของเราด้วยนะคะช่องขุนช้างสะพานบุญนะคะ เราเปิดช่องนี้ขึ้นมานะคะเพื่อช่วยเหลือช้างทุกเชือกนะคะที่ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นช้างที่ตกระกำลำบากหรือควานช้างหรือเจ้าของช้างนะคะที่เดือดร้อนนะคะเราจะช่วยเหลือนะคะเราจะเปิดเดี๋ยวเราจะใกล้จะเปิดบุญแล้วนะคะจะเป็นสะพานบุญช่วยนะคะ อ่าค่ะ เราจะทำเป็นสะพานบุญนะคะช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือควานช้างช่วยเหลือช้างนะคะ ที่ ตกทุกข์ได้ยากในช่วงโควิดนะคะเราจะเปิดช่วยแล้วนะคะให้ ให้มีคนติดตามเยอะๆนะคะให้มีคนติดตามได้ถึงพันคนเราก็จะเปิดแล้วนะคะเรา พยายามช่วยเหลือนะคะเราจะเป็นสะพานบุญนะคะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะเป็นสายบุญนะคะสายบุญที่ ยิ่งใหญ่นะคะที่จะได้ช่วยเหลือ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ ก็ฝากก็ฝากด้วยนะคะฝากทุกๆท่านนะคะที่ช่วยดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นะคะน้องใบบุญ นะคะ จะเอ๊จะเอ๊กระโดดชนโอ้เตะขาเลยเตะขาหลังล้มเลยนะคะ จะเตะทำไมล่ะคะลูก แม่ไม่กล้าเล่นกับหนูหรอกกลัวหนูเตะเอาเดี๋ยวรอให้พ่อมาเล่นด้วย นะคะ เฮ้ยเป็นไรอะ ถ้าลูกล้มหน่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าแม่ก็จะห่วงลูกเขามากนะคะ ค่ะก็ขอจบทริปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ